สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ตลาดอาหารทะเลสดนาเกลือกันนะคะ นี่ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันค่ะ นี่ หอยสดๆเลย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วไก่ห้าโล
โลละห้าสิบบาท แกะให้เห็นเห็นเลย โอ้ยกุ้งตัวใหญ่มากเลยอ่ะ โลละสองร้อยแปดสิบ น้ำจิ้มก็มีนะคะ นี่
เดินเหยียบไว้ใช่ไหม
หอยนางรมก็มี นี่ปูไข่ ปูเนื้อ เต็มเลย โอ้ สองฝั่งเลยนะคะ ฝั่งนี้ก็มี นี่ปูแกะแล้วโลละสี่ร้อยห้าสิบ จอปูสองร้อยห้าสิบ นี่โลละสามร้อย ผักสดๆก็มีนะคะ นี่ ผักสดๆ โอ้
นี่อะไรจ้ะพี่
หอยวานก็มี โอ้กุ้งมังกรเจ็ดสี นี่ ตัวละพันแปด อันนี้ตัวละพันห้าอันนู้นตัวละพันสอง หอยเชลล์ก็มีร้อยแปดสิบ นี่ปูทะเลเนื้อโลละพันสาม มีหลากหลายราคาเลย ฝั่งนี้ก็มีนะคะ นี่ นี่กุ้ง กุ้ง ตัวใหญ่อยู่นะ โลละสองร้อยหกสิบ สองโลห้าร้อย หอยเชลล์ก็มีนี่ กุ้งมังกรตัวละหกร้อย นี่ ตัวใหญ่อยู่นะ นี่ ตัวใหญ่อยู่ อันนู้นตัวละพันสี่ ตัวละสามพันสอง ตัวละนะคะ เขาขายเป็นตัวละ ไม่ได้ขายโลนะคะ นี่ เป็นๆแล้วค่ะ กั้ง กั้งตั๊กแตน นู่น โลละสี่ สี่ ตัวละสี่พันห้า นี่ นี่ โลละสี่พันแปดนะคะ นู่น โลละห้าพันกว่าบาท ห้าพันสอง ตัวใหญ่มาก ตัวบึ้มๆเลย อันนี้โลละสามพันแปด โอเค เราไปดูกันต่อว่ามีอะไรบ้าง อันนี้กุ้งขาว โลละสองร้อยห้าสิบ โลละสองร้อยยี่สิบ สองร้อยสามสิบ นู่นก็มี โอ้ ปูไข่ บึ้มๆเลยค่ะ ปูม้าก็มีนะคะ มีให้เลือกหลากหลายเลย ตลาดลานโพนะคะ หรือว่าตลาดนาเกลือ โอ้ เป็นๆเลยค่ะ ตัวละพันหก โอ้ สดกว่านี้ก็ไปอยู่ในทะเลแล้วค่ะ กุ้งหัวไข่ สามสอง มีหลายราคานะ ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ๆเลย โอ้ นี่ ทุกคน หอยแครง อือหือ ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยนะคะ สดๆเลย อ้าปากพงาบพงาบเลยค่ะ นี่ปลากระพงก็มีนะ ตัวละร้อยเจ็ดสิบยังเป็นๆอยู่เลยนะ นี่ อ๋ออ๋อเขาขายเป็นตัวไม่ได้ขายเป็นโลนะคะ นี่นี่ ปลาสดๆเลย ปลาจาระเม็ดโลละหนึ่งพัน อ๋อนี่อันนี้นี่ เนื้อปลากระพงโลละหกร้อยเนื้อล้วนๆเลยนะคะ หัวก็มีนะ หัวปลากระพงโลละร้อยห้าสิบ ฟันให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทอดมันปลาถุงละแปดสิบ ทอดมันปูร้อยยี่สิบบาท โอ้โห กุ้ง กุ้งลายเสือ โลละพันหก ตัวใหญ่มาก ดู ดูดิ ทุกคน ตัวใหญ่มาก โอ้ เพียบเลยค่ะ โอ้ช่วงนี้กุ้งมังกรเยอะนะคะ หน้าหนาว กุ้งมังกรเยอะ
ลดได้นะ
จ้า ขอดูก่อนนะคะ โอ้ ไข่ แมงดาไข่ก็มีนะคะ ตัวละสองร้อยแปดสิบโอ้โห เพียบเลยค่ะ เพียบเลย นี่ หอยเชลล์นี่ หอยเชลล์ โลละสองร้อยค่ะ เพียบเลย หมึกไข่แท้เลยนะคะ นี่ โลละสามร้อยยี่สิบ โอ้โห หอย โคตะละหอยนะคะ ตัวใหญ่มาก ไอหอยตัวใหญ่กี่ตัวโลอะคะ
เอ่อถ้าคัดตัวใหญ่ก็ประมาณสิบสองตัว
โอ้ ถ้าคัดตัวใหญ่ๆ
ตักเอาก็ประมาณสิบห้า
ก็สิบสองตัวโล แต่ถ้าตักเอาก็ประมาณสิบห้าตัวโล ตัวใหญ่มาก นี่หอยแมงภู่โลละร้อยห้าสิบอุ้ยเนื้อเต็มเต็มฝาเลยค่ะ โอ้นี่สดๆเลย ตัวละสองร้อย สองร้อยยี่สิบ อืม นี่ปลาอินทรี ปลาอินทรีหน้าโดน หอยจงโดงค่ะ อันนี้มันตายหรือยังอ่ะ ตายแล้ว หอยจงโดงตายแล้ว ไป เราไปดูกันต่อมีอะไรบ้างโอ้ย นี่ของโปรดเราเลยนะชอบมากเลยนะ น่ากิน เขาเรียกว่ากั้งตั๊กแตนแกะเรียบร้อยแล้ว อันนี้ถุงละหนึ่งร้อยบาท นี่หอยเชลล์ก็มีนี่ หอยเชลล์ เอาไปย่างเขาแกะฝาทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วเอาไปย่างเลย อร่อยมาก นี่ กุ้งสดๆเลย โลละสองแปด เพียบเลยฝั่งนี้ก็มี โอ้โห นี่
สามร้อยนะพี่สามร้อยสามร้อย
เพียบเลย สามร้อยสามร้อยห้าสิบโอ้ตัวใหญ่นะแล้วก็เป็นๆเลยนะคะ นี่ มีปูม้านิ่ม ไปเราไปกันต่อ โอ้ นี่ ปูม้าตัวเล็กโลละสามร้อยหกสิบ นี่หมึกกองละหนึ่งร้อยสดๆอยู่เลยนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันต่อว่ามีอะไรบ้าง นี่เราไม่ได้มาหลายเดือนแล้วนะ
ยายออกจากนู่นแล้วนะ
อ๋อนี่ แซลมอนอุ๊ยขอโทษค่ะ แซลมอนโลละร้อยเอ้ย เอ่อแพ็คละร้อยห้าสิบ อันนี้อะไรอะคะ อ๋อหอยเม่นอูนิใช่ไหม อุ้ยปะฮะเขาแกะให้เรียบร้อยเลยอะ นี่ แมงกะพรุนหัวกระสุน ตัวละร้อยแพ็คหนึ่งละสองร้อย อ๋อแถมน้ำจิ้มด้วยอุ้ยหกร้อยป๋าแกะให้เรียบร้อยเลย นี่ กุ้ง กุ้งลายเสือโลละสองพันเหลืออยู่สองตัวนะคะ นี่อันนี้ขนาดตัวเล็กนะตัวเล็กโลเท่าไหร่เนี่ยอุ้ยดิอันนี้อย่าไปโดนมันนะเนี่ย มันไม่กล้าจับ โลละพัน อันนี้โลละสี่ร้อยห้าสิบเป็นถ้าเป็นเป็นมันจะแพงค่ะแต่ถ้าตายแล้วอ่ะมันจะถูกนู่นหอยหวานนู่นทุกคนดูไปซูม หอยหวานตารางเขาจะเป็นสี่เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ เนี่ยอันนี้คือหอยหวานแท้
อันนี้เหรออันนี้สิบสามตัวค่ะ
ถ้าถ้าหอยหวานอีกอันนึงที่โลละร้อยกว่าบาทเขาเขาจะเรียกหอยหมาก แต่เขาจะเขียนว่าหอยหวาน นี่ อันนี้
ได้สามโลแล้วจ้ะ
หอยจอบเขาจะกินเฉพาะแต่เอ็นมัน แต่เรากินข้างในมาด้วยเอามาผัดกะเพราอร่อย
สิบห้าตัว
นี่ปลาปลาอะไรนะกุสลาด
สิบห้าตัวก็ได้มาเดี๋ยวหนูเลือกให้
ปลากุสลาด นี่ปลาเก๋าโอ้
ไม่ได้สิบห้าตัว
สีเขาสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ยไปนี่ก็อีก
เห็นไหมทุกคน สีเขาสวยมาก ไป เราไปกันต่อ โอ้ปูไข่ไข่จริงๆ นี่ นี่ อูนี่
ปีใหม่ไปแล้วเขาว่าจะเยอะแล้วนี่
อูนี่ เนี่ย เขาจะเลาะแบบเนี้ย
มาก็บอกว่าปีใหม่ไปแล้วจะเยอะ
ที่ไปขายกล่องเมื่อกี้เนี่ยกล่องละหกร้อยอ่ะ อืม นี่กุ้งมังกร หน้าหนาวกุ้งมังกรจะเยอะนะเนี่ย ดูดิ ดุกดิกดุกดิกเลย อันนี้เขาขายเป็นตัวนะคะ
มาแล้ว
อันนี้ป้าย
อะไรจ้าพี่ตัวละห้าร้อยจ้ะ
อ๋อ ตัวละห้าร้อย
ครับผม
โอ้ อันนี้ตัวเท่าไหร่อะคะ
อันนั้นเหรอนั้นพันแปด
ใหญ่มากอะ
อาเจ๊ ริ้วไปนี่เหลียงเกอร์อีเชียนใช่ไหมหัวเตอร์
พันแปด ไป เราไปกันต่อ
พี่เอาอะไรไหมพี่หมึกไหมปลาไหม
อุ้ยอันนั้นไข่ปลาอะไรอะคะ
ไข่ปลาลิวคิวพี่ไข่ปลาเสียว
อ๋อ
เฮ้ยหลบอะไร
ตอนไหนครับ
อืม โอเค นี่ สองตัวห้าร้อย อันนี้เขาขายเป็นตัวนะ เขาไม่ได้ขายเป็นกิโลนะ เนี่ยเป็นๆเลยนะ แต่อันเนี้ยตายแล้ว อันเนี้ยตายแล้ว แต่เนี่ยเป็นๆเลย ดุกดิกดุกดิกเลย
อะไรจ้า
โอ้ มาช่วงนี้กุ้งมังกรเยอะนะคะ ราคาไม่แพงนะ มี มี มีทั้งเป็นมีทั้งตายเลยนะ อืม ใช่ แม่ค้าบอกว่าไม่มีใครซื้อ กุ้ง กุ้งมันเลยเยอะเลย ราคาไม่แพงมากนะคะ มาดูกันได้ นี่ โอ้โห สี่ร้อยสามสิบ น่าทานมากเลย นี่แมงกะพรุนจืด กล้ามปูก็มีนะ โลละร้อยห้าสิบหรอ อืม โอ้ยหอยแครงปิ้นเลยค่ะ นี่ โลละสองร้อย อันนี้สองร้อยยี่สิบ นุ่น หอยตลับยังเป็นๆอยู่เลยนะ นี่ เดี๋ยวก็จะพุ่งน้ำออกมาปี๊ดๆเลย นี่เห็นไหม นี่ เป็นนะคะ หอยตลับเป็นๆ อันนี้หอยหลอด นี่นี่หอยหลอด โลละสองร้อยยี่สิบ ไป เราไปกันต่อ อันนี้ก็มีนะ อะไรนะ เอ่อ สาหร่ายพวงองุ่น กล่องละห้าสิบบาทค่ะ นี่ถ้าเป็นถุงก็มีนะ ถุงละหนึ่งร้อยบาท เยอะมากเลยนะคะ อันนี้หมึกโลละสองร้อยห้าสิบ สามร้อยยี่สิบ หมึกไข่สามร้อยสี่สิบ มีหลายราคานะคะ มาเลือกซื้อกันได้ ฝั่ง ฝั่งนี้ก็อาหารแห้ง อาหารทะเลแห้ง ไม่แพงนะคะ เนี่ยดูสิ ร้อยหนึ่งเนี่ย เยอะนะทุกคน ไม่ใช่น้อย แล้วกุ้งเขาตัวสวยๆด้วยอ่ะ เนี่ยตัวเขาสวย สวยมากเลย โอ้โห ใหญ่มาก โอ้โห สามร้อยห้าสิบตัว ตัวใหญ่อ่ะ โคตรใหญ่เลย อืม อันนี้ปลาอะไรอ่ะกองละห้าสิบบาท ปลาอะไรเอ่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคีบเคลือบเขาเอาออกโหสะอาดมากเลยค่ะ นี่น้ำจิ้มเขาก็มีขายนะสดๆเลยนี่ สามสิบห้าสิบร้อยหนึ่ง อืม นี่ กุ้งลายเสือโลละพันหกค่ะโอ้ปลาเก๋าก็มีหัวปลาเก๋าโลเท่าไหร่คะ โอ้หัวเฉพาะหัวนะคะนี่โลละสามร้อยห้าสิบ แล้วแล้วปลาอินทรีล่ะคะ ปลาอินทรีอันนี้ช่างยกตัวใช่ไหมคะยกตัวอ๋อ โลละสองร้อยแปดสิบยกตัวนะ แต่ถ้าเนื้อก็อีกราคาหนึ่งนะคะ ไปเราไปกันต่อนี่ หอยนางรมสดๆนะตัวละสามสิบห้าบาทเออตัวละสามสามตัวร้อยเขาขายสามตัวร้อยนี่ตัวใหญ่อยู่นะ ปลาหมึกเขาก็มีเนี่ยหมึกอันนี้อร่อยเนี่ยอร่อยหมึกไข่ นี่หมึกไข่ร้อยหนึ่งไม่แพงนะ โอ้ยหมึกนี้ ครึ่งโลหนักเนี่ย ตัวหนามากเลยที่บ้านเรายังกินไม่หมดเลยอ่ะ นี่อาหารเนี่ยนี่ร้อยหนึ่ง ไม่แพงนะคะ อืม ถูกไม่แพงค่ะ ตลาดนาเกลือหรือตลาดลานโพ มาเลือกซื้อกันได้นะคะของเพียบเลย นี่ปลาอินทรี สองชิ้น สองร้อยอันนี้ถุงนี้ ร้อยแปดสิบสองชิ้นเหมือนกัน นี่เป็นตัวตัวก็มีนะคะ นี่ โอ้นี่โฉมงามนี่โฉมงามของเรา โอ้ นี่ อันนี้ปลาอะไรนะคะ ปลาปลากระปังอันนี้ มันกินได้ใช่ไหมคะอันเนี้ยอ๋อขายยังไงอะคะ โลละร้อยเขาไปทำอะไรกินนะคะพี่ อ๋อเขาไปย่าง ปลาปลากระเป้า โลละร้อยเขาไปย่าง ปลาฉลามก็มีนี่นี่ปลาฉลามอ๋อเนื้อเหมือนไก่ อืม โอเคขอบคุณค่ะ นี่โลละร้อยแปดสิบ ปลาทูมันปลาทูสดๆเลยนะตัวเบ้อเร่อเลย อันนี้ปลาดับเงิน โอ้ อันนี้หมึกน่าจะเป็นหมึกตกนะเนี่ย สดๆเลยค่ะ ไปเราไปกันต่อ นี่ หมึกบ้าน เจ็ดร้อยสามร้อยมีหลายราคานี่ ก้ามปูก็มีนะปูใบ อันนี้ปูก็มีเอาไปทำข้าวผัด ทำห่อหมก ทำอะไรได้หลากหลายค่ะ
เอาแต่เอากระแต น้ำจิ้มเอาไหม
แมงกะพรุนโลละร้อยห้าสิบ หอยหวานก็มี นี่ปลาเรียวเซียว ไข่ปลาเรียวเซียว สดๆเลยค่ะ นี่ปลาทูแม่กองก็มีนะคะ นี่ ปลาทูแม่กองอยู่ที่ตลาดลานโพ ตลาดนาเกลือค่ะ ไปเราไปกันต่อ นี่ อันนี้หอยเชลล์เป็นนะคะ นี่ นี่ หอยเชลล์เป็น หอยเชลล์เป็น นี่ปลาเก๋าเป็น โลละสี่ร้อย นี่ฉลาม ฉลามเป็นค่ะ โลละสองร้อย เห็นไหมคะ เหงือกกระพือผึบผึบอุ้ยอุ้ยดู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  โอ้เพิ่งเคยเห็นมันขยับนะ หอยเชลล์อ่ะ นี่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 ดูดูทุกคนดู นี่ นี่ดูเห็นไหมคะ มันขยับนั่น อุ้ย <laughs> หอยเชลล์พ่นน้ำ นี่หอย อะไรนะ หมึก หมึก อันนี้เขาเรียกหมึกอะไรนะคะจำไม่ได้แล้ว หมึก หมึกกระดอง เออ กั้งอะไรนะ กั้งกระดาน เออ เป็นเป็นเลยนะ โลละหกร้อยห้าสิบ อันนี้ก็เป็นนะ โลละสองร้อยห้าสิบ โอ้ ร้านนี้เน้นขาย ขายเป็นเป็น หอยหวานโลเท่าไหร่อะคะพี่ พันสองนี่ ตารางเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมนะ หอยเชลล์โลละสองร้อยนี่ อืม นี่อันนี้เขาก็มีขายนะ เปลือกหอย โอ้อันนี้ปลาอะไรคะ ตัวใหญ่มากเลย อ๋อ ปลาสละ อืม ตัวใหญ่มากเลย อันนี้ปลา ปลาเห็ดโคนโลเท่าไหร่อะคะ สองร้อยตัวใหญ่นะ สดๆเลยค่ะ โอ้ นี่ปลาดาบ ปลาอินทรีอุ้ย อันนี้ปลาอะไรอะคะ ปลานกแก้วเหรอ อุ้ย สีเขาสวยมากเลยอะ สีโคตรสวยเลย นี่ มีหลากหลายปลาเลยนะ อันนี้ปลากระเบน โอ้โห เนื้อเพียบเลยปลากระเบน นี่อาหารแช่แข็งเขาก็มีนะคะ นี่ เป็นตู้ๆเลย แล้วก็มีบริการห้องน้ำด้วย แล้วก็ขายกล่องโฟมด้วย โอ้ นี่ ตู้แช่เพียบเลยค่ะ เห็นไหมคะ ตู้แช่เพียบ มีกุ้งลายเสือหกเจ็ดตัวนี่ ตัวใหญ่มาก บึ้มๆเลย ไปเราไปกันต่อ นี่กุ้งลายเสือกุ้งแชบ๊วย มีหลายราคา สดๆใหม่ๆมาดูกันได้ค่ะ นี่ข้างหลังตลาดมี ร้านอาหารอยู่ด้วยนะคะนี่ร้านอาหารคนจีน นี่แล้วก็อาหารตามสั่งอะไรก็มี บ้านครัวทะเลบ้านครัวทะเล อืม นี่ไอติมเหรอ ต่างชาติชอบมาเดินนะคะ เขาชอบกินอาหารทะเล ไป โอ้นี่ อาหารแห้งก็มี อาหารแปรรูป นี่หอย หอยตัวใหญ่มากเลย โลละสองร้อยสี่สิบ โลละร้อยแปดสิบโอ้ ร้านนี้ขายหอยค่ะ ผู้ชายขายหอย นี่อันนี้เป็นๆเลยตัวละร้อยแปดสิบโอ้ปลาเก๋า โลละห้าร้อยห้าสิบ โอ้ หอยจอบ โลละร้อยหกสิบนี่ หมึกสายก็มีนะคะ ตัวละร้อยก็มีตัวละห้าสิบก็มี เป็นๆเลย โอ้ อยู่ในแก้ว ในขวดแก้ว นี่ปลากุสลาดโลละสองพันห้านะคะนี่ ดูสีเขาดิ สองพันห้า ปลาเก๋าหกร้อยห้าสิบปูดิก็มีนะนี่หอยเม่นนี่ นี่ กั้งกระดาน โลละเท่าไหร่นะ ห้าพันสี่ เอ้ยขออภัยไม่ใช่กั้งกระดานกั้งตะกแตน อืม อืมโลละสี่พันห้าตัวใหญ่มาก ไป นี่เป็นๆเลยโลละหกร้อย โอเคอันนี้เดี๋ยวเราพามาดู ที่เขา บริการนึ่ง ย่างที่เขาย้ายมาค่ะ อันนี้ก็จะมีพวกน้ำ โอ้ นี่ก็มี โอ้ นี่ ไม้ละยี่สิบน่าทานอ่ะ เออ แซลมอนก็มีนะยี่สิบบาท อืมซาซิมิก็มีนี่ น้ำปั่นก็มีอุ้ยหมึกทอดน่ากินมากเลย
คนละครึ่งได้นะคะ
เออกล่องเล็กห้าสิบกล่องใหญ่ร้อยหนึ่ง อืม จ้า นี่กุ้งแพทอดสามแพห้าสิบ
ทอดมัน
ปลาไข่ นี่ทอดมัน อืม ทอดมันก็มี โอ้ โอ้ เห็นแล้วน้ำลายไหลเลย <laughs> มะม่วง ปอเปี๊ยะสดก็มี
โอ้เป็นห่วงเป็นใย
นี่หมึกสดๆเลยนะคะ
ไม่หลับไม่นอน
นี่ น่ากิน โอ้เนี่ย หมึกสดทอดกระเทียมน่ากินอ่ะ
สดทอดกระเทียม
อืม นี่ข้างหลังมีโต๊ะ นั่งทานด้วยนะ นี่นี่มีหมึกบดด้วยนะ ตัวละห้าสิบบาท ตัวใหญ่อยู่นะคะนี่ตัวละห้าสิบ ใหญ่ ตัวละห้าสิบบาท มีลูกชิ้นทอดนี่ นี่ เขาย้ายมาอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีโต๊ะนั่งกินด้วย โอ้ แล้วก็มี อาหาร ทะเลแห้งหูปลาพี่ ร้อยหนึ่งไม่แพงนะเนี่ย เนาะตัวใหญ่มาก แต่ที่บ้านยังไม่หมด เอาไปกินเล่นไหม <laughs> กินเล่นในรถไหม ฮะ เดี๋ยวเราซื้อกุ้งไปกินเล่นกัน เอาแบบไหนปะอันนี้มันใหญ่ไปปะ เนี่ยอันนี้มันตัวเล็กนะนี่ตัวเล็ก ฮะ ตัวใหญ่เหรอ อ่ะ เอาถุงนึงจ้า ถุงละร้อย
สแกนหน้านี้เลยนะ
จ้ะ
ของป้ายได้
นี่ ไหนอะสะพาน อ๋อ นี่ไง นี่ไงสะพาน นี่ สะพานซูมไปเลย นี่สะพาน แล้วก็นี่ เขาก็ซื้อของสำเร็จมานั่งกินกัน ไป แล้วก็ เดินไปดูซิมีอะไรน่ากินบ้าง โอ้ไก่ย่างส้มตำ ข้าวผัดจ้าข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดปู อืม น่ากินนะคะ อันนี้ก็มี นี่ น้ำจิ้มก็มีแล้วก็ถ้วยโฟมอะไรก็มีนะคะเขาก็มีบริการนึ่งย่าง สดๆเลยค่ะ ยำก็มี โอ้กุ้งสดยังข้ามมาอยู่ฝั่งนี้ก็มีนะคะ โลละสามร้อยสี่สิบนี่อ๋อฝั่งนี้ก็มีอาหารสดด้วย อ๋อนี่ ปูม้าเป็นๆเลยโลละห้าร้อยห้าสิบ อืม สี่ร้อยห้าสิบสามร้อยห้าสิบ
อ้วนตัวใหญ่เลยพี่อา
อืม หลากหลายเลยค่ะ เพียบเลยนี่กุ้งตัวใหญ่มากเลย โอ้ นี่อาหารสำเร็จก็มีนะกุ้งคั่วพริกเกลือข้าวผัด อะไรมีโอ้ ปลาทอดทรงเครื่องก็มีนะโอ้ร้อยห้าสิบโอ้นี่ไม่ต้องไป หาทำเลยนะเนี่ย อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบทั้งหมดเลยใช่ไหม อ๋อ นี่มีหลากหลายเลย หอยลายผัดพริกเผาดีกล่องละร้อยเหรอ อ๋อ อันนี้อะไรกุ้งอบวุ้นเส้น ปูนิ่มคั่วพริกเกลือกล่องละร้อยมีกี่ตัวคะปูนิ่ม
โอ้มีตัวละ วัน
ค่ะ อันนี้ปลากระพงอ๋อ แล้วเอาอะไรอีกอะป๊า
พี่พี่เอาน้ำน้ำยำหรือสามรสเออน้ำยำหรือสามรสครับ หรือว่าเอาอย่างละตัวเลยละ
เออค่ะ
ง่าย
แล้วก็ข้าวผัดก็มี อืมเอาอะไรอีกอะ หอยลาย
อันนี้ก็ปูผัดผง
อืมปูผัดผงกะหรี่ กล่องละร้อย
หมดข้าวห้าสิบจ้า
อันนี้ข้าวผัด
อันนี้หนึ่งร้อยค่ะ
เอาข้าวผัด เอาข้าวผัดกล่องหนึ่ง ข้าวผัดปู
ใช่ไหมครับ
เอานี้ใช่ไหม ผัดพริกเกลือเหรอ อันนี้ทอดกระเทียมนะป๋าป๋าเอาไหนอันนี้เหรออ่ะอันนี้ รวมเป็นเท่าไหร่จ๊ะ น้ำจิ้ม
สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยแล้วครับ
ห้าร้อยใช่ไหมน้ำจิ้มขายไงอะคะ
น้ำจิ้มพี่ชิมเลยพี่เอาแบบไหน มีช้อนมีให้ชิม
น้ำจิ้ม เอาขอชิมน้ำจิ้มก่อนนะ
เปล่าเปล่าไม่ใช่มาร้านเรา
เอาอันเนี้ยค่ะ
อันไหนครับพี่
อันเนี้ย
เอา ยี่สิบหรือห้าสิบครับ
เอาห้าสิบ แล้วแบบนี้เท่าไหร่อะคะ
อันนี้ร้อยหนึ่งครับ
มันมีแบบนี้ไหมอ๋อเอาเอาเอาแค่นี้พอ โอเค รวมเป็นเท่าไหร่คะ ห้าร้อยห้าสิบโอเค
ห้าร้อยห้าสิบครับ
เอากล่องนึงค่ะ เอาตัวเล็ก อันไหนเอ่ย
จะเป็นไซส์กลางๆแล้วค่ะ ตัวเล็กจะหมด
เออมันไข่ด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ไข่จ้ะเป็นหมึกเนื้อหมึกไข่หมดแล้วจ้ะ
อ๋อ อ๋อ เห็นมันตุงๆคิดว่าไข่
มันเป็นหมึกสดไงเนี่ยมันจะนุ่มหมดเลยเพราะว่าเวลามันมาสดแล้วเราทอดมันจะนุ่มอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> จ้ะ อืมค่ะ มันจะพองเนาะ
ใช่มันจะพอง
เอาอันนี้แล้วกันจ้ะ นี่นะคะ โอเค ได้แล้วไป โอเคจ้า ก็ฝาก มา ลองมาเดินดูกันได้นะคะ มีของกินหลากหลายเลยค่ะ โอเคจ้า